ปะวันปะวันจอยมาดิปะวันจอยมาดิเตอ
เราแต่งตัวกำลังจะเสร็จแล้ว
ได้หันตัวกิติได้เมื่อกี้
เราใส่ชุด Star Wars เดี๋ยวเราจอยไรเดอร์
เดี๋ยวปุนปุนเดี๋ยวเรารับเดี๋ยวเรา add ปุนนะเดี๋ยวเรา
อ่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะ
เดี๋ยวเรา add ปุน
เดี๋ยวเราจะ
add เดี๋ยวเรา add
อ่ะ
add ปุนแล้วอ่ะเรา add ปุนไปแล้วอ่ะ
อ่ะโอเค ทุกคนทุกคน
เราไม่เห็นอะไร
ทุกคนทุกคนเห็น ทุกคนเห็นทุกคนเห็นป้ายตรงนี้ไหมนั่นแหละ กดไปที่ airport ไม่ก็สนามบิน กดเข้าไปในรูปภาพเลยอ่ะกดเข้าไป มันส่วนไอ้นู่นมันก็จะพาเราว้ามาที่ airport หรือว่าสนามบินอ่ะ มันก็จะพาเราว้ามาได้
เป็นงานอะไรเนี่ย
โอเคแล้ว
อ่ะแล้วมาก็ตรงนี้เลย
ไปนึงไปนึงไปนึง
เรามาครบสี่คนพอดีใช่ไหม